สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแควันนี้เรามาดูต้นโกโก้นะครับโกโก้ปลูกแซมในร่องสวนยางนะครับนี่นะครับนี่อันนี้ต้นยางพารา นะครับโกโก้เราก็ปลูกแซมไว้ในร่องสวนยางนะครับ อายุก็ประมาณหนึ่งปี นี่นะครับความสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ เป็นโกโก้พันธุ์ลูกผสมชุมพรนะครับนี่ ก็ถือว่าโตเร็วอยู่นะครับนี่อายุหนึ่งปีนะครับโกโก้ปลูกแซมในร่องยางนี่นะครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ใบโตนะครับเป็นพันธุ์ลูกผสมชุมพร นะครับ โกโก้ปลูกแซมในร่องยางนี่นะครับ เขาสามารถเติบโตได้ถึงแม้จะมีร่มเงาของยางพารานะครับ โกโก้นี่นะครับผมใบโตมากนี่นะครับต้นนี้โอ้โห นี่นะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ นี่นะครับอายุประมาณหนึ่งปีนะครับความสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมให้เดินดู เดินถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่าความสูงก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับเป็นโกโก้ลูกผสมชุมพรปลูกแซมในร่องสวนยางนะครับสวยงามมากครับผม สามารถเติบโตได้ถึงแม้จะมีแสงนำไรนะครับ นี่นะครับผม โกโก้ลูกผสมชุมพรนะครับปลูกแซมในย่องร่องยางความศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแคสวัสดีครับ